Business King Business King ผ่านไปแล้ว หก ข้อนะคะ ต่อไปขอเข้าสู่ช่วงของการถามคำถามข้อที่ เจ็ด ค่ะ ข้อที่ เจ็ด ใครจะเป็นคนถามคะ
ผมครับ
เชิญค่ะ แนะนำตัวและถามเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนัทนะครับ ถ้าสมมติว่าผมเกิดซื้อแฟรนไชส์ไปแล้ว แล้วอาจจะด้วยเหตุผลต่างๆ เช่นอ่าตัวผมบริหารไม่ดี
ค่ะ
ทำให้แฟรนไชส์นั้นต้องถูกปิดไปอะครับ
ค่ะ
แล้วคนอื่นที่มาเห็นแฟรนไชส์ของเราเนี่ย เอ๊ะแฟรนไชส์นี้มันถูกปิดไปเนี่ย เราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงครับ ให้
อืม
ยังมีความน่าเชื่อถืออยู่อะครับ
น้องนัทอยากจะถามท่านไหนก่อนคะ
เนื่องจากเป็นคนชอบอ่านการ์ตูนครับผมเลยขอถามคุณจันทร์ก่อนเลยครับ
ค่ะ ถามคุณจันจากบ้านการ์ตูนนะคะ หกสิบ วินาที เริ่มค่ะ
ครับผมเราก็จะแนะนำนะครับถ้าสมมุติว่าทำเลไหนไม่ดีหรือเจ้าของรู้สึกว่าเออมันไม่ดีแล้วเราจะแนะนำให้เปลี่ยนทำเลใหม่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่า คือทุกอย่างนี่เป็นทรัพย์สินของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
สามารถยกไปได้ทั้งร้านเลยแล้วก็เปิดที่ใหม่ก็ทำงานได้เลยนะครับแล้วก็เหตุผลอื่นๆถ้าต้องการที่จะ
ค่ะ
ขายกิจการเลยเนี่ยของเราก็จะมีการเปลี่ยนสัญญานะครับคนอื่นเนี่ยมารับกิจการแทน
ค่ะ อืม
แล้วก็โดยที่จะอยู่ในตำแหน่งเดิมก็ได้หรือว่าจะย้ายไปตำแหน่งใหม่ก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือการแก้ไขปัญหาเพื่อเพื่อไม่ให้รู้สึกว่าแบรนด์ของเราเนี่ยเสียไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็
สิบห้า วินาทีค่ะ
เราก็เป็นจะเป็นการรับประกันด้วยว่าถ้าคุณเห็นบ้านการ์ตูนที่ไหนเนี่ยคุณไปสมัครสมาชิกได้เลยคุณไม่ต้องกลัวว่าเปิดอีกสามเดือนปิดเนี่ยไม่มีเพราะว่า
ค่ะ
เราก็จะประกันให้ตรงนี้ว่าคุณสามารถมีหนังสืออ่านได้ตลอดไปครับ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแฟรนไชส์ซีคนไหนที่มีปัญหาเราสามารถหาคนมาทดแทนได้เลยทันทีไม่ต้องกังวลว่าจะมีช่วงต่อ
ครับ ครับผม ครับผม
แบบนี้นะคะ
ครับผม
น้องนัทเหลืออีกสองท่านค่ะ จะเลือกท่านไหนคะ
อ่าขอเลือกคุณเสิร์ชครับผม
ขอเลือกคุณเสิร์ชนะคะ จาก เอ็น แอนด์ บี Natural B นะคะหกสิบ
ครับ
วินาที เริ่มค่ะ
อย่างแรกเลยเนี่ยคือเราเราต้องช่วยสุดๆก่อนนะครับ
ค่ะ
เกิดลูกค้ามีปัญหาเรื่องยอดขายปุ๊บเนี่ยเราต้องมี เราจะมีทีมการตลาดเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือนะครับเรามีทีม
ค่ะ
ติดต่อพื้นที่เช่าเนี่ยเพื่อไปต่อรองพื้นที่เช่านะครับให้ราคาถูกลงนะครับเรามีทีมแอเรียเข้าไปดูว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะสาเหตุอะไร
ค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับเราแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยแล้วไม่สามารถทำให้ยอดขายเนี่ยกระตุ้นขึ้นได้เนี่ย
ค่ะ
นะครับเราก็ จะ ยกเลิกสัญญา
อืม
นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับลูกค้าแฟรนไชส์เองก็ต้องรับความเสี่ยงตรงนั้นพอยกเลิกสัญญาเสร็จปุ๊บเราก็ซื้อคืนกลับมานะครับอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับเพื่อลดการขาดทุนของลูกค้าผมเชื่อว่าถ้าลูกค้าเห็นความตั้งใจของ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ็น แอนด์ บี นะครับแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยในการช่วยเหลือลูกค้าเนี่ยผมเชื่อว่าลูกค้าก็ก็เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ จะไม่ทิ้งกันแหละ ต้องเข้าใจนะคะ
นะครับใช่ครับผม
เหลือ Business King ท่านสุดท้ายนะคะ ชิคกี้ชิคนะคะ คุณจี หกสิบ วินาที เริ่มค่ะ
คือเนื่องจากชิคกี้ชิคเนี่ยเป็นการลงทุนที่น้อย แล้วก็ตัวบริษัทแม่เองเนี่ยค่อนข้างจะ
ค่ะ
support เพราะว่า
ค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือหลักเนี่ยที่แทนที่แฟรนไชส์ซีจะต้องเป็นคนซื้อหรือลงทุนเองเนี่ย
ค่ะ
ทุกวันนี้แฟรนไชส์เราในฐานะแฟรนไชส์ซอร์นี่เราให้ยืมอุปกรณ์หลักในการในการทำธุรกิจกับเรา
อืม ค่ะ
โดยที่มีเงินค้ำประกันอยู่ สองหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่ตัวแฟรนไชส์ซีเองนะว่าหนึ่งเขามีความประสงค์อยากจะทำธุรกิจต่อไหม
ค่ะ
จะให้โอกาสเขาก็คือว่าเช่นคุณควรจะย้าย location ไหมย้าย location เรามีบางเคสที่ย้ายไปครั้งที่สามเนี่ยโอ้ happy มากแต่ถ้าเขาตัวเขาเองทำไม่ดีแล้วจะเสียภาพพจน์เรานะเราขอปิดเลยครับ
ค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาพอดีค่ะ ผ่านไปแล้ว เจ็ด ข้อนะคะ น้องๆ บี ยู Group พร้อมโหวตคำถามข้อที่ เจ็ด ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่ เจ็ด ค่ะ Business King Business King ใกล้ที่จะรู้ผล Business King Idol ประจำสัปดาห์เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงของคำถามข้อที่ แปด กันเลยค่ะ คำถามข้อที่ แปด ใครจะเป็นคนถามดีคะ เชิญค่ะ
ค่ะชื่อจิ๊บค่ะก็คืออยากจะถามว่ามันมีความจำเป็นมากแค่ไหนที่เราเวลาเราทำแฟรนไชส์เราจะต้องชอบในสิ่งนั้นๆที่จะทำค่ะ
ค่ะ อืม ความชื่นชอบในตัวผลิตภัณฑ์จำเป็นไหมกับการที่จะมาทำธุรกิจแฟรนไชส์นะคะคนเป็นเก๊าขายไก่ได้ไหม
ใช่ค่ะ
คนไม่ชอบอ่านหนังสือเปิดบ้านการ์ตูนได้ไหมแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องจี๊บอยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อนดีคะ
เออขอคุณจันกัน
ขอคุณจันจากบ้านการ์ตูนก่อนค่ะ หกสิบ วินาที เริ่มค่ะ
ครับอันแรกก็ก็คือน่าจะจำเป็นพอสมควรนะครับผมถือว่าไม่ได้จำเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์คือถ้าถ้าเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเนี่ย
ค่ะ
เวลามาทำร้านหนังสือมันจะทำงานที่เราชอบเรารักเพราะฉะนั้นเราจะทำกับมันด้วยความสบายใจแต่ว่าถ้าไม่ชอบหนังสือก็ทำได้ทำได้แต่เราต้องเปิดใจกว้างสำหรับการเรียนรู้สิ่งพวกนี้เรามีแค่ใจรักในการบริการก็มาทำกับเราได้ศึกษาหาความรู้ให้เพิ่มขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ หมดเวลาพอดีท่านที่สองท่านไหนดีคะจิ๊บ
คุณจีค่ะ
คุณจีนะคะ ไก่ชิคกี้ชิคนะคะ
ครับ
ไม่ชอบทานไก่ขายไก่ได้ไหม
ครับ
หกสิบ วินาที เริ่มค่ะ
เอ่อโดยส่วนตัวนะฮะผมว่าทำได้คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้คนเราเปรียบเทียบชีวิตเนี่ยชีวิตคือละคร
ค่ะ
ข้อสำคัญคือเขาเล่นบทบาทนั้นได้ดีแค่ไหน
อืม
นะครับคนที่ไม่ทานไก่ทำไก่ได้ครับแต่ข้อสำคัญคือตอนที่เขาเล่นบทบาทนั้นเขาเล่นได้ดีหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่ารับบทบาทนั้นไปแล้ว แล้วแสดงมันออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับเป็นนักธุรกิจไหม
ค่ะ น้องจิ๊บรับบทแม่ค้าขายไก่ทอดได้ไหม
นะครับ
ถ้าได้นะก็ชิคกี้ชิคได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเรายังเหลือ Business King อีกหนึ่งท่าน เผื่อจะสนใจไปทำธุรกิจนะคะ คุณเสิร์ชนะคะ จาก เอ็น แอนด์ บี Natural B ค่ะจำเป็นไหมว่าต้องชอบทานเครป
ครับ
ขายได้ไหมนะคะ หกสิบ วินาที เริ่มค่ะ
จำเป็นมากครับ เพราะว่า
ค่ะ
เอ็น แอนด์ บี เองเนี่ยลงทุนเนี่ยแปดแสนถึงสองล้านนะครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดเริ่มแรกแล้วคุณไม่ชอบแล้วเนี่ยไม่แนะนำให้ทำเลย
ค่ะ
เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับ สมมุติว่าเราไปเปิด location แล้วเนี่ยแล้วมันเกิดขายไม่ดีในช่วงแรก
อืม
แล้วใจเราเองเนี่ยคิดว่าโอ้โหมันไม่อร่อยอะ แล้วจะทำต่อได้ไงครับ
ค่ะ
ต่อให้เราบิ้วแค่ไหนนะครับใจเราเองเนี่ยไม่เอาแล้วเนี่ย ภายในสามเดือนเลิกได้นะครับซึ่งเราไม่อยากไม่ต้องการอย่างนั้นเพราะอย่างแรกเนี่ยต้องชอบเราก่อนสำคัญที่สุดคือชอบในสินค้าเราหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ถ้าไม่ชอบแล้วเนี่ยไปต่อไม่ได้เลยไปต่อไม่ได้เลยครับ
ไม่แนะนำเลยไม่แนะนำนะคะ ผ่านไปแล้ว แปด ข้อ น้องๆ บี ยู Group เหนื่อยหรือยัง ยังไม่เหนื่อยนะ ยังถามต่อได้นะคะ พร้อมโหวตกับคำถามข้อที่ แปด ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่ แปด ค่ะ Business King Business King และช่วงต่อไปนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงของการถามคำถามข้อที่ เก้า ค่ะ คำถามข้อที่ เก้า ใครจะถามดีคะ แนะนำตัวแล้วเชิญถามเลยค่ะ
สวัสดีครับชื่อซาวนะครับ อยากจะถามพี่ทั้งสามท่านว่า มีเทคนิคในการเลือก location ในการเปิดร้านยังไงบ้างครับและถ้ามีสาขาเปิดใกล้ๆกันมากๆเนี่ยคล้ายๆเซเว่นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าเปิดในห้างเดียวกันสอง
ค่ะ
สาขาเลยเนี่ย คิดว่าจะมีการแย่งลูกค้ากันไหม แล้วมีวิธีการแก้ยังไงบ้างครับ
อืม อยากจะเลือก Business King ท่านไหนเป็นท่านแรกคะ
ขอเลือกคุณเสิร์ชครับ
ขอเลือกคุณเสิร์ชนะคะ ถามก่อนจาก เอ็น แอนด์ บี Natural B Pro มีสาขาเยอะมากหกสิบ
ครับ
วินาที เริ่มค่ะ
ครับจุดแข็งของ เอ็น บี นะครับก็คือเรามีสาขาค่อนข้างเยอะนะครับเรามีสาขาของเราเองถึงสามสิบสาขานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาสิบห้าปีนะครับการดู location เนี่ยเราค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรามี connection กับห้างเนี่ยอย่าง
อืม
Big C Lotus Robinson Central อะไรเงี้ยเรามี connection อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เราค่อนข้างที่จะเลือกทำเลได้ดีกว่านะครับเราเป็นแบรนด์ที่สี่ที่ทาง
ค่ะ
Lotus เนี่ยเป็นคนเลือกนะครับนอกจากแบรนด์ดังๆอีกสามแบรนด์นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราจะไม่ทำนะครับในกรณีที่ให้ลูกค้ามาแข่งขันกันเองในพื้นที่เดียวกันอันนี้คือเป็นกฎข้อห้ามของเราเลยตรงไปตรงมานะครับลูกค้าบางท่านนี่เอาเงินมาวางให้เราเลยนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จะเปิดที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีลงทุนมาล้านกว่าบาทเนี่ยแต่เราเห็น
ค่ะ
location แล้วมันไม่ใช่
ค่ะ
นะครับเราก็ไม่เอาเพราะว่า
อืม
ลูกค้าลงทุนไปเนี่ยขาดทุนไปสาขาหนึ่งนะครับแต่เราเองเนี่ยขาดทุนทั้งจังหวัด
ค่ะ
ลูกค้าแน่นอนแหละมอง เอ็น แอนด์ บี ว่าเปิดไม่ work แน่นะครับเราก็
เข้าใจได้ ค่ะ
ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าเป็นสำคัญครับ
อืมความซื่อสัตย์ต้องสำคัญมากเลยนะคะ Business King ท่านไหนดีคะต่อจากนี้
คุณจันทร์ครับ
ขอคุณจันบ้านการ์ตูนบ้างนะคะถ้ามีอยากมีบ้านการ์ตูนฝั่งนี้
ครับ
บ้านการ์ตูนฝั่งนู้น บ้านการ์ตูนสาขาสามอยู่ถนนเส้นเดียวกันเลย จะทำยังไงดีคะคุณจันหกสิบวินาที เริ่มค่ะ
ครับผมก็คือที่ตามที่บอกนะครับว่าผมจะเป็นคนไปดู พื้นที่เองทุกทุกที่นะครับเพราะฉะนั้นคือการที่เราจะไปเปิดตามที่ต่างๆเนี่ยเราก็จะไม่ให้รบกวนกัน
ค่ะ ค่ะ
พูดง่ายๆว่าไม่ให้เป็นลูกค้ากลุ่มเดียวกัน
อืม
เราก็จะแยกพื้นที่กันพอสมควรแต่ถ้าจะเปิดอีก
ค่ะ สิบห้าวินาทีค่ะ
ในใกล้ๆกันเนี่ยต้องเป็นเจ้าของเดียวกัน
ค่ะอืม
ในหนึ่งจังหวัดก็เป็นเจ้าของ เจ้าเดียวนะครับถ้าถ้าคุณจะเปิดอีกก็คือคุณคุณก็ต้องเป็นเจ้าของเดิมอยู่แล้ว
อ๋อ เพราะฉะนั้นจะไม่ไม่ได้มีปัญหาตบตีระหว่างแฟรนไชส์ซีใช่ไหมคะเดี๋ยวจะมาโอ้โหแย่งลูกค้ากันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะแย่งลูกค้ากันก็คือเจ้าของธุรกิจเดียวกัน
สามารถเปิดได้ ใช่ครับใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
เจ้าของแฟรนไชส์เดียวกันเอง
ครับผม
อืมเข้าใจได้เลย เหลืออีกหนึ่งท่านนะคะ ท่านสุดท้ายชิคกี้ชิคค่ะ มีหลายสาขามาก
เออ
เคยเปิดใกล้ๆกันบ้างไหมหกสิบวินาทีค่ะคุณจีเริ่มค่ะ
คือเราเราเอ่อสิ่งแรกก็คือว่าเราจะให้โอกาสรายแรก
ค่ะ
รายรายที่เปิดก่อนนะครับถ้ากรณีที่เป็นตลาดเก่าแล้วและไม่มีการขยายตัวแต่มีรายใหม่เนี่ย
อืม
ถ้าไปกระทบโดยตรงเราไม่ให้เปิดอันนี้เราเราจะเรียนเลยว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ที่เราเห็นว่ากระทบโดยตรงเราจะขอว่าอย่าเปิดเลย
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ก็คือผมจะใช้วิธีคือส่งเสริมให้เขาเปิดอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเปิดอีกจุดหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยค่อยโยกย้ายไป
ค่ะ
นะครับก็คือโอกาสก็คือให้กับรายแรกให้โอกาสเขาเยอะแต่ต้องดูการทำงานเขานะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องดูการทำงานเขา
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าแฟรนไชส์รายแรกแล้วก็บริหารงานได้ดีได้กำไรแล้วก็ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองดีอยากจะขยายสาขาอยากจะขยับเคลื่อนได้อันนี้เราโอเคดูแลให้นะคะเอาละค่ะผ่านไปแล้วกับคำถามเก้าข้อนะคะน้องๆ
ครับ ครับครับ
บี ยู Group พร้อมโหวตคำถามข้อที่เก้าไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่เก้ากันเลยค่ะ Business King Business King เราเดินทางมาถึงคำถามข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการตอบคำถามข้อที่สิบค่ะ คำถามข้อสุดท้ายใครจะเป็นคนถามคะเชิญค่ะแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพทค่ะ ค่ะสำหรับการทำธุรกิจเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องพบเจอกับอุปสรรค เจอกับปัญหาแพทก็อยากจะทราบว่าทั้งสามท่านเนี่ยมีข้อคิดหรือว่ามีคติอะไรที่ทั้งสามท่านเนี่ยยึดมั่นจนทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ อืม เรียกได้ว่าคติประจำใจในการทำธุรกิจแฟรนไชส์ของแต่ละท่านคืออะไรนะคะน้องแพทอยากจะถาม
ใช่ค่ะ
Business King ท่านไหนก่อนคะ
อ่าเริ่มที่ชิคกี้ชิคเลยค่ะ
เริ่มจาก Business King ท่านแรกคุณจีชิคกี้ชิคหกสิบวินาทีนะคะเริ่มค่ะ
ครับ ก็สิ่งหนึ่งนะการทำธุรกิจสิ่งที่จะต้องมีอยู่ในหัวใจเลยผมว่านะก็คือ ความอดทน
ค่ะ
นะแล้วก็ความขยัน
อืม
สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการที่เราควบคุมตัวเราเองให้ดีที่สุดทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับยิ่งโดยเฉพาะการแข่งขันในเชิงธุรกิจปัจจุบันมีสูงมากใครอึดได้นานนั่นคือผู้ชนะ
ค่ะ อืมเรียกได้ว่าความอดทนเป็นหลักประกันสำคัญที่สุดนะคะในความสำเร็จของเรานะคะ
ครับผม ครับผม
น้องแพทอดทนไหมอึดไหม
อดทนค่ะ
ต้องสู้หน่อยนะทำธุรกิจแฟรนไชส์นะคะน้องแพทค่ะเหลือเหลือ Business King อีกสองท่าน
ขอเป็นคุณจันทร์ค่ะ
คุณจันจากบ้านการ์ตูนนะคะคติประจำใจของคุณจันบ้านการ์ตูนคืออะไรในการประกอบธุรกิจแฟรนไชส์นะคะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ครับผม จริงๆแล้วผมก็ประสบปัญหามานะครับในวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ นะครับ
ค่ะ
จิตใจเราเนี่ยต้องมีความอดทน มีความเข้มแข็ง
ค่ะ
แล้วก็เปิดใจกว้างที่จะเรียนรู้กับมัน เดิมเนี่ยผมเป็นคนไม่เคยอ่านการ์ตูนเลยนะครับ
อืม
อ่านแต่หนังสืออย่างอื่น แต่ว่า เมื่อเรามาทำกิจการตรงนี้แล้วเราต้องรู้กับมันให้จริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รู้ให้มันถ่องแท้ทุกอย่างเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จเองครับผม
อืมเพราะฉะนั้นที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจแฟรนไชส์ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องมีใจเปิดกว้าง
ครับ
รักที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ น้องแพทเรามีคุณสมบัตินี้ไหม
มีค่ะ
มีแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแววรุ่งมาแล้ว เหลืออีกหนึ่งท่านนะคะสำหรับ Business King ของเรานะคะ
ค่ะ
หกสิบ วินาทีเริ่มค่ะ
ครับอย่างแรกก็
เหลือพี่เสิร์ชนะคะ
ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า
ค่ะ
ผู้บริโภคนะครับอย่างที่สองก็คือซื่อสัตย์ต่อพนักงานของเรานะครับแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อตัวเราเองนะครับแล้วอย่างที่สองคือต้องมีศรัทธาครับศรัทธาในสิ่งที่เราทำตรงนั้นนะครับเราสามารถทำธุรกิจเราเป็นร้อยล้านได้
ค่ะ อืม
นะครับโดยธุรกิจเคฟเล็กๆของเรา
ค่ะ
นะครับอย่างที่สามต้องอดทนนะครับซื่อสัตย์ความเชื่อและอดทนนะครับรวมๆกัน แต่อย่างที่สี่ก็ขาดไม่ได้แล้วครับในยุคสมัยนี้ก็คือความรู้ครับ
อืม
มันก็สามารถทำธุรกิจได้ครับ
โอเคค่ะหมดเวลาพอดีค่ะ หมดแล้วค่ะกับคำถามทั้ง สิบ ข้อของเรานะคะ น้องๆ บี ยู Group พร้อมโหวตข้อสุดท้ายไหม เอาละค่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ โหวตได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะพักรวบรวมคะแนนกันสักครู่นะคะ และหลังจากเบรกเราจะทราบกันแล้วล่ะค่ะว่าใครจะเป็น Business King Idol ประจำสัปดาห์ธุรกิจแฟรนไชส์นี้ พักสักครู่เดียวค่ะ
เดิมเนี่ยผมเป็นคนไม่เคยอ่านการ์ตูนเลยนะครับ
อืม
แต่ว่า เมื่อเรามาทำกิจการตรงนี้แล้วเราก็ต้องเรียนรู้กับมัน
ค่ะ ค่ะ
ให้ถ่องแท้ก็จะประสบความสำเร็จเองครับผม